ครับสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้วันที่สามพฤษภาคมสองห้าหกสามนะครับวันนี้ชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้ได้มาลงเคสที่หนึ่งหกห้าหนึ่งนะครับนำโดยหลวงพ่อเจ้าวาดวัดวังขนายทายิการามอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับแล้วก็ท่านสขเจียเสกวัฒนมงคลนะครับหรือพี่นิ่มโกบอ อ่าวันนี้ชมรมได้นำแพมเพิร์สมามอบให้คุณยายเองนะอายุ แปดสิบปีนะครับแกป่วยเป็นโรคชรานะครับแล้วก็เส้นเลือดในสมองตีบนะครับผมช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็มีความจำเป็นที่ต้องใช้นะครับ วันนี้ได้มีพี่นิ่มมาลงเคสด้วยตัวเองนะครับให้พี่นิ่มกล่าวอะไรหน่อยครับผม
ครับ ผมรู้สึกมีความยินดีที่ได้มีโอกาสมาช่วยเหลือพี่น้องชาวตลาดพลูธนบุรีซึ่งวันนี้เราได้นำแพมเพิร์สมาให้เบื้องต้นไว้สี่ห่อสี่ห่อนี้ก็จะใช้ได้ประมาณสี่เดือนสี่เดือนก็จะทุ่นค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่ ในซอย ตลาดพลูครับผมครับ ครับผมครับ
อ้าวเฮียหลอครับ
นะครับ
ครับก็ผมก็เป็นคนพื้นนี้นะครับ ก็รู้สึกขอบคุณอย่างยิ่งนะครับชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้ ที่ได้ทำโครงการนี้ขึ้นมา ผมก็ยินดีที่จะให้ความสนับสนุน แล้วก็คุณนิ่มเนี่ยได้ดูแล ทุกสุขชาวบ้านมาตลอด ก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยครับ
ครับพี่โต้งหน่อยครับ
ครับก็ขอขอบคุณนะครับ สมาชิกแฟนเพจหรือว่าท่านผู้ที่ นะครับมีจิตศรัทธาบริจาคทรัพย์มาซื้อแพมเพิร์สหรือว่าจะเป็นวีลแชร์ให้กับผู้ป่วยนะครับก็ขอขอบคุณขอให้ทุกท่านเลยนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่จนนะฮะ
ครับผมพี่มดหน่อยอ่ะพี่มด
สวัสดีครับผม
พี่มดก็เป็นคนพื้นที่นี้เหมือนกันนะครับ
คนพื้นที่ตลาดพลูนะครับขอขอบคุณพี่นิ่มสขจิรเสกครับแล้วก็เฮียตีเอกชัยแซ่เตียวครับ แล้วก็ทีมงานชมรมสองล้อใจบุญทุกท่านนะครับที่ได้เอื้อเฟื้อแพมเพิร์สให้กับผู้ป่วยติดเตียงครับที่คอยดูแล ในที่นี้ด้วยครับ
อ่ะพี่หน่อย พูดอะไรหน่อย
ผมก็ขอขอบคุณพี่นิ่มแล้วก็ชมรมสองล้อ ที่นำแพมเพิร์สมาให้ กับคุณยายผู้ป่วยในวันนี้ครับ
อ่าคุณคุณคุณ
พูดไม่เป็น
ไม่เป็นไร
เอาไม่เป็นอ่ะ
อ่า
ขอขอบคุณ
เป็นเลย
โอเคครับผม
ขอขอบคุณค่ะ
อ่าเนาะ
ที่ทีมงานทุกคน
อืม
มาช่วยค่ะ
เนาะ
ขอบคุณ
ครับผมสำหรับอ่าคุณยายเองนะครับยังมีสิ่งจำเป็นอีกหลายอย่างนะครับผมจะมีเบอร์เอ่อของพี่ง้อเนาะ
ค่ะ
เป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับยังไงพี่ๆอยากจะให้ความช่วยเหลือยังไงก็โทรมาหาได้นะครับผม ก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ ชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อนครับผมขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ